โยโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเจนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิจาทารังกโรปิเตยปิโกชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตเต ปานิชิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตปนาการภูเตปฏิคันหาโต อัมมากังทีครตังหิตายสุขายา อรหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปิดไปหน้าที่ห้าสิบสาม หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโควปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธภุคโต ยิปิติโสภะคะวะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโท อนุตตรโรปุริสธรรมสารเท สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาเต หันตมยังพุทธาภิกิติกโรมเส พุทธวารันตวรตาทิคุณาธิยโก สุทธาพิจารณกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันธามังกรุณามิสิรสาชิเนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเกมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง พุทธัสสะสมิทาสวา พุทโธเมสามิสโร พุทโธตุขัสสะหาตาจาวิภาตาจาหิตัสเม พุทธัสสะหังนิจาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง
วันทันโตหังจริสามิ
พุทธเสวสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัจจามิ พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยาสัตตุสาสเน พุทธังเอวันตมานินา ยังปุญญังปัสสุตังยตาสพเพปิอันตรายาเม มาหิสุตัสสเตชะสา กาเจนะวาจายโยเจตัสวา พุทเทกุกมังปะตังมจายัง พุทโธปฏิหันตุชยันตัง อลันตเรสังวิตุงวะพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาคาโตวะภะคะวตาธัมโม สันติติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนัญญิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิเต หันธรรมยังธรรมาภิกิติกโรมาเส สวากขาตตาธิคุณาโชกวเสนะสโย โยมัคคปาปปริยติวิโมคเพโท ธัมโมกุโลกปตตากถาวิภารี วันทามหังตมหรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเกมมุตตมัง ทุติจานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมัสสะสมิทาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมตุขัสสะขาตาจวิคาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิจาเทมิสริรังชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจวิสาเม ธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรณังกัจจัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะ วันเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังมิวันธมาเนนา
ยังปุญญังปสุตังอิทา
สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กาเจนวจายวเจตัสวา ธัมเมกุกมังปตตังมจายัง ธัมโมปฏิคันตุวชยตัง กลันตเรสังวิตุวธัมเม หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา เต อันตมยังสังฆาภิกิติงกโรมเส สัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณาทิยุตโต โยทาพิโตอริยปุคลาสังฆาเสโท สีลาทิธรรมปวัสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตติชานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสหัสมิภาสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆโลกาสัทธาตาจวิคาตาจหิตัสเม สังฆาสหังนิจาเทมิสวิรัตชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจวิสาเม สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังหันจัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสัตตุสาสเน สังฆังเอวันธปาเนนา ยังปุญญังปัสสุทังยิตาสเพปิอันตราจาเม มาเหสุขัสเตจัสสา กาเจนวจายวเจตัสวา สังเคกุมมังปตตังมจายัง สังโฆปฏิคันตุชยันตัง กลันตเรสังวตุวสังเค เปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งศูนย์สอง อ่าตัวนี้แปลตัวนี้เด้อเอาแปลเนาะ อันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยปนามเส สัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลในถึงพร้อม สาจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมันตโพติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสชัดเจน นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันจริง นาหิปภาชิโตปรูปคาเต ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหตยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ปาติโมเคจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มาตัญญุตาจะภัตตสเมนความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโค ความมั่นประกอบในการทำจิตให้จริง เอตังพุทธานาสาสนัง ถ้าพวกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แปดสิบ อันธรรมยังสัพพปฏิทานคาทายโยปันดามเส ปุญญัสสิทานิกตสายานัญจานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนหุนตุสตานันตปมานาคา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำเอาไว้ก่อนแล้ว เจปิจาคุณวันตาจะมหังมาตาปิตาติโช